ท่อนที่1นะคะ นำมาจากเพลงบัวขาวค่ะ จะฝึก ประโยคที่ลงท้ายด้วยคำว่าสะอาดตา ต่อด้วยน้ำใสไหลกระเซ็นเห็นตัวปลานะคะ เนื่องจาก โน้ตที่ตรงกับคำว่าตาเนี่ยเป็นโน้ตโด C กลาง middle C นะคะ แต่คำว่าน้ำเนี่ย เป็นตัว D ที่ห่างกันเป็นคู่9ฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะต้องหาท่าที่เสริมน้ำหนักโน้ตของตัวคู่9เนี้ยค่ะ ให้มันไม่แตกต่างกันมาก ก็เลยเลือกท่าที่ดัดแปลงมาจากหัตถโยคะนะคะ เรียกว่าท่าตั๊กแตนค่ะ แนะนำแบบฝึกหัดในข้อนี้นะคะ ควรเป็นโน้ตที่มีการเคลื่อนที่ต่อเนื่องเป็นเสียงคอร์ดไล่ขึ้น เช่น ตัวโน้ตอาร์เปจจิโอในบันไดเสียง หรือผู้ฝึกสามารถเลือกโน้ตเสียงสูงที่พลังเสียงเริ่มขาดหาย ร้องเป็นเสียงเดียวลากยาว เช่นในแบบฝึกที่ ผู้เขียนใช้กลุ่มโน้ตนะคะ โด มีซอนโดนะคะ แล้วก็ไล่ลงนะคะ ทำแบบฝึกนี้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ใช้ทรงตัวรับน้ำหนักตัวจะเป็นหน่วยส่งแรงดันสู่กล่องเสียง ส่งผลให้เสียงมีกำลังมากแล้วก็น้ำหนักคงที่ค่ะ แม้ว่าจะร้องในพิสัยเสียงที่กว้างเนี่ย ในกรณีที่ผู้ฝึกไม่ปวดหลัง และต้องการเพิ่มน้ำหนักเนี่ยสามารถดึงขามาชิดกัน การทรงตัวหรือภาวะสมดุลของการทรงตัวต้องอาศัยกลไก การทรงตัวหลายอย่างทำงานประสานกันอย่างสมดุล เช่น ต้องรับรู้สภาวะแวดล้อมจากสายตา รับรู้แรงโน้มถ่วงของร่างกาย ผ่านกล้ามเนื้อข้อต่อของร่างกาย แขนขากระดูกสันหลัง เพื่อรับรู้ทางความรู้สึกและสามารถควบคุมการทรงตัวในภาวะต่างๆนะคะ
ฮาเลลูยา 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 สะอาดตา น้ำใส ไหลกระเซ็น เห็นตัวปลา
ท่อนที่2นะคะ มาจากเพลงบัวขาว เป็นท่อนที่ร้องว่าคอยร่อนดมกลิ่น กลิ่นเกสรนะคะ เป็นการเอื้อนโน้ต เพื่อ ให้เนียนเสียงเนียนตรงคำว่าร่อนนะคะ เนื่องจากเป็นโน้ตคู่4ผู้ร้องจึงต้องเลือกแบบฝึกหัดที่มีท่าออกแรงจากกล้ามเนื้อมัดใหญ่โดยมีลีลาการเคลื่อนที่ใกล้เคียงกันนะคะผู้ร้องเนี่ยเลือกแบบฝึกหัดที่ เป็นคู่5แล้วก็คู่3มาใช้ใน exercise นี้นะคะ เป็น exercise ที่ดัดแปลงมาจาก Footwork on the Chair ของท่าพิลาทิสค่ะ เป็นแบบฝึกหัด ในข้อนี้เนี่ยควรเป็นโน้ตเพลงที่มีการเคลื่อนที่จากเสียงสูงลงต่ำตามแรงผลักที่อยู่ในท่า เช่นคู่ 5 หรือคอร์ด 3 5 1 เพื่อการปล่อยลมในโน้ตสูงเนี่ยจะลงมาพร้อมธรรมชาติในการออกแรงดันจากกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะคะ ที่สังเกตได้จากการที่ยกขา เสียงโน้ตสูงลักษณะกระโดดขึ้นจะปราศจากการเค้นเกร็งที่ลำคอ กล้ามเนื้อมัดใหญ่เนี่ยจะส่งให้มีแรงลมที่แรงขึ้นสัมพันธ์กับพลังเสียงโดยตรง ถัดมาคือความช้าของการขยับขาคือจุดสำคัญของการทำแบบฝึกหัดนี้ กล้ามเนื้อขามีน้ำหนักมาก ยิ่งออกแรงต้านให้มีวงจรการขยับที่ช้า จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อที่ช่วยพยุงเสียงค่ะ การขยับอวัยวะภายนอกเป็นสิ่งที่สังเกตได้ง่ายเมื่อเชื่อมโยงกับโทนเสียงที่จะต้องร้องแล้ว เป็นการกำกับให้ลักษณะโทนเนี่ยมีเลกาโตและยาวขึ้นได้เท่ากับช่วงระยะการออกแรงขยับขา
คอยร่อน ดม กลิ่น กลิ่นเกสร
ท่อนที่ 3 เป็นท่อนที่มาจากเพลงบัวขาว ร้องว่าพายเรือน้อยคล้อยเคลื่อนในสาคร พายเรือน้อยคล้อยเคลื่อนในสาคร ต้องการสำเนียงที่ต้องเชื่อมเสียงคำว่าน้อย เนื่องจากคำนี้ต้องถูกลากออกไปแล้วเอื้อนลงมาต่อด้วยสระที่คล้องจองกัน คือคำว่าคล้อย แล้วก็กระโดดโน้ต แต่ต้องคงน้ำหนักเสียงให้ยังชัดเจนในย่านพิสัยล่าง จบด้วยอักษรต่ำคอควายในพยางค์คอน แต่ผู้ร้องจะต้องรักษาระดับลมให้ยังพุ่งไปด้านหน้าไม่ให้แรงตก ดังนั้นจึงเลือกท่าที่สามารถสร้างแรงดันการออกเสียงให้ยืดยาวสม่ำเสมอ จึงเลือกท่าที่เป็นส่วนหนึ่งของพิลาทิสที่ชื่อท่า upper back exercise ค่ะ ท่านี้ก็จะมีอุปกรณ์นะคะเป็นยางยืด แบบฝึกหัดขับร้องนี้เหมาะสมกับการเคลื่อนไหวท่าที่มีค่าโน้ตให้เสียงต่อเนื่องยาวตลอดประโยค เป็นการใส่เทคนิคเชื่อมเสียง ขั้นคู่เสียงที่ใส่ในแบบฝึกหัดสามารถใส่ในบริเวณที่จะฝึกให้สอดคล้องกับจังหวะการยืดยางที่มากกว่าปกติ ก่อนหน้าหรือหลังโน้ตที่มีลักษณะเป็นขั้นคู่ หากระดับเสียงเดิมแต่เปลี่ยนคำร้องก็ให้ชะลอการยืดยางให้ช้าและนิ่งสม่ำเสมอ ตลอดการร้องแม้จะมีการเปลี่ยนคำร้องได้ค่ะ การฝึกใช้กล้ามเนื้อ upper middle back จากการใช้แรงต้านกับ elastic band เมื่อกล้ามเนื้อ upper middle back พอที่จะเปิดปิดได้อย่างถูกต้อง จะทำให้หัวไหล่ด้านหน้ารวมไปถึงไหปลาร้าที่งุ้มไปทางด้านหน้าเปิด และจะช่วยดึงกล้ามเนื้อหน้าอกส่วนหน้า ส่วนเดียวกับปอดที่เกี่ยวข้องกับการหายใจโดยตรงผายออก ส่งผลช่วยให้มีห้วงลมหายใจที่ยาวขึ้นได้ค่ะ
Mo and moo. Feel it in the front of the face. Now change to N. Keep the vowels very open. Back to M. And back to N. Keep the slide very smooth.
ถัดมา เพลงเงาไม้ เพลงเงาไม้ท่อนที่หนึ่ง ได้แก่ท่อน แสงจันทร์วันนี้นวลใคร่ชวนให้น้องเที่ยว ประโยคแสงจันทร์วันนี้นวลใคร่ชวนให้น้องเที่ยว เป็นประโยคที่ยาวสี่ห้อง จะไพเราะได้มาก หากผู้ร้องไม่แบ่งวรรคหายใจเลยทำให้ต้องเก็บกักลมหายใจยาวเป็นพิเศษ อีกทั้งลมหายใจจะถูกใช้จำนวนมาก ตั้งแต่เริ่มต้นด้วยโน้ตเอื้อนสูง ลาโด จากนั้นไล่ระดับลงมาจนจบที่โน้ตลาต่ำ เป็นพิสัยที่กว้างและประโยคที่ยาว ท่านี้จะเน้นการหายใจเข้าออกและนับจังหวะโดยปราศจากระดับเสียง เพื่อช่วยให้เรื่องมีกระแสลมไหลสร้างเสียงสะท้อนได้ไพเราะครบประโยคที่ยาวสี่ห้อง แบบฝึกหัดนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ชื่อว่า Stomach Vacuum Wave ค่ะ เป็นท่าหายใจที่ใช้ฝึกการนวดหน้าท้อง อาจจะนอนได้ แต่ในที่นี้จะกางขาโก่งหลัง ใช้มือดันกับหัวเข่าทำให้ผู้ฝึกจดจ่อกับบริเวณที่หน้าท้องด้านข้างทั้งสองข้างได้ง่ายขึ้น การฝึกบังคับหน้าท้องให้เป็นดังคลื่น จากการหุบเขม่วหายใจกักและปล่อย จะทำให้หน้าท้องมีสภาพที่ยืดหยุ่นได้ นิ่มได้ แข็งได้ และแข็งแรงขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับการออกกำลังกายแบบซิทอัพ จะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องยืดหยุ่นได้น้อย เนื่องจากมีแนวโน้มทำให้หน้าท้องแข็งขึ้น วิธีนี้จึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่า และการฝึกความยืดหยุ่นนี้จะช่วยไล่ลมขึ้นไปได้ง่ายอีกด้วย
2, 3, go.
1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and 9 and 10 and 11 and 12 and 13.
Breathe.
1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and 9 and 10 and 11 and 12 and 13.
Breathe.
1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and 9 and 10 and 11 and 12 and 13, 14, 15.
Breathe.
1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6 and 7 and 8 and 9 and 10 and 11 and 12 and 13, 14, 15. แสงจันทร์วันนี้นวลคล้ายชวนให้น้องเที่ยว
เพลงเงาไม้ท่อนที่สองได้แก่ท่อนจอดเรืออาศัยเงาไม้ฝั่งชน เป็นท่อนที่มีโน้ตไล่ขึ้นสูง เป็นระดับตลอดท่อนนะคะ จึงต้องหา exercise หรือแบบฝึกที่สามารถที่จะช่วยเหลือให้มีการร้องโดยไม่ติดขัดช่วงเปลี่ยนพิสัยเสียงนะคะ จึงเลือกท่าที่ดัดแปลงมาจากท่าพิลาทิส ก็คือท่าการออกแรงที่เท้าบนผนังหรือ Pilates Footwork with Wall ค่ะ จุดสำคัญอยู่ที่การจัดความสมดุลของร่างกายทั้งซ้ายและขวาหน้าและหลัง ตั้งแต่ระดับกระดูกต้นคอหน้าอกสะโพกหัวเข่าจนถึงข้อเท้า ผู้ฝึกจะมองหากำแพงเรียบที่มีพื้นที่สำหรับลำตัวนะคะ จะช่วยจัดท่าทาง แบบฝึกหัดนี้ควรเป็นโน้ตเพลงที่มีการเคลื่อนที่ต่อเนื่องเป็นบันไดเสียงไล่ขึ้นและลงในระยะที่กว้างนะคะ ลักษณะเป็นออกเตปครึ่งก็ได้ค่ะ เนื่องจากแบบฝึกหัดนี้มุ่งเน้นการเปลี่ยนข้ามจุดสลับการทำงานของกล้ามเนื้อเส้นเสียงที่สร้างช่วงเสียงกลางค่อนต่ำหรือ TA Dominant Production ไปสู่ช่วงการสั่นเสียงกลางค่อนสูง CT Dominant Production เป็นผลเวลาที่ การเปลี่ยนที่ไม่ราบรื่นนะคะ เป็นผลมาจากท่อลมที่ไม่ตรงหรือท่อ หลอดลมของเรานั่นเองนะคะ การทำแบบฝึกหัดนี้หากผู้ทำถูกต้องนะคะ จะสามารถใช้มือสัมผัสกระดูกต้นคอที่เป็นลักษณะโค้งเป็นตัว C นะคะ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า C curve นะคะ การที่กระดูกต้นคอไม่ตรงเนี่ยกล้ามเนื้อผังผืดที่ช่วยพยุงต้นคอเนี่ยจะผิดองศา จะรั้งระยะการขยับของกล่องเสียงทำให้ มีข้อจำกัด ขัดจังหวะการดึงกล้ามเนื้อเส้นเสียง ที่จะต้องตึงขึ้นนะคะ ในการปรับช่วงเสียงเนี่ยทำให้ปรับได้ไม่ดีนะคะ
สอดเครือ หาดใส งามไว้ฟังฉัน
สรุปประโยชน์การฝึกการบูรณา สรุปประโยชน์ในการบูรณาการการฝึกนะคะ เมื่อเทียบกับการฝึกปกติ การฝึกโดยมีท่ากายบริหารจะแก้ปัญหาเรื่องการเลือกใช้กล้ามเนื้อส่วนที่ไม่ควรใช้ในการร้องเพลงนะคะ เพราะจะทำให้เกิดข้อจำกัด และโรคเกร็งกล้ามเนื้อตามมา และย่นเวลากว่าการฝึกแบบปกติที่จะทำให้เสียงแข็งแรง เนื่องจากเป็นการเลือกใช้กล้ามเนื้อที่ถูกและช่วยให้มีลมหายใจช่วยดันสนับสนุนเสียงร้องตลอดเวลาด้วยค่ะ การใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ในการออกเสียงจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงทนทานเวลาแสดง แถมท่าออกกำลังกายนั้นยังสนับสนุนให้รู้สึกถึงแรงโน้มถ่วงน้ำหนักที่มั่นคงในส่วนช่วงล่างของร่างกาย และขยายส่วนช่วงบนของร่างกายเวลาใช้งาน ซึ่งเป็นไปตามหลักการของการออกกำลังของร่างกาย การมีความสมดุลของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ช่วยในการผ่อนแรงการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กเกินกำลัง และจะลดอาการเจ็บป่วยการใช้งานโดยปราศจากการเกร็ง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการร้องเพลงนะคะ กูไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
แล้วจะแทรกเสียงไปในตรงไหนบ้างพี่ตูน
ก็ เดี๋ยว